อ่ามาเรื่องจริงดีกว่าเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับเตรียมจะลงดาบกับบริษัทโรงงานที่ระยองที่มีปัญหาเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อกี้ ครับ ใช่
มีเรื่องไฟไหม้มีเรื่องไอสารรั่วไหลด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอกนัฏพร้อมพันธ์เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบนะครับ เหตุระเบิดและเพลิงไหม้ของซินเขอหยวนสตีลนะครับซึ่งอยู่ที่
อืม
ตำบล หนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะมีการรั่วไหลของก๊าซ แอล พี จี ขนาด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลิตรนะครับก็ทำให้มีคนบาดเจ็บห้าคน
โอ้โห แสนลิตรเลยเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มีการส่งชุดตรวจการที่ชื่อว่าสุดซอย
ครับ
นี่ สุดซอยนี้ก็มีใครล่ะ
คุณเอ๋อ
มี ทิติพัฒน์นะฮะโอทิติพัฒน์เป็นหัวหน้าทีมนี้นะครับ
อ่า
นะคุณโอก็จะไป ไปลงตรวจสอบที่ว่านี้นะครับทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์หัวหน้าคณะทำงานของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับมีเอกนิติโรมยานนท์ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมมีผอ.ต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ต่างๆของกระทรวงเนี่ยรวมทั้งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองก็ไปพร้อมกับตำรวจด้วยนะครับ จะไปตรวจสอบ เอ่อสถานที่เกิดเหตุนี้นะครับรัฐมนตรีเอกนัฏบอกว่าในการตรวจสอบเนี่ยเบื้องต้นเห็นว่ามีการเคลื่อนย้ายถังก๊าซ แอล พี จี โดยไม่แจ้งขออนุญาตจากสำนักงานพลังงานจังหวัดระยองนะครับส่วนนี้ทางพลังงานจังหวัดนั้นสั่งระงับไม่ให้ใช้งานภายในบริเวณถังก๊าซที่เกิดเหตุสั่งห้ามนำถังก๊าซที่เกิดเหตุกลับมาใช้ใหม่แล้วก็ต้องแก้ไขพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับให้กลับอยู่ในสภาพเดิมตามที่เคยขออนุญาตไว้ต้องมีวิศวกรควบคุมพร้อมกับมีการปรับแล้วนะครับ ห้าหมื่น บาทส่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนั้นสั่งให้ผู้ประกอบการต้องตรวจสอบระบบไฟฟ้าทั้งภายในทั้งหมดตรวจสอบสภาพถังก๊าซให้เป็นไปตามมาตรฐานทั้งโรงงานตรวจสอบสภาพอาคารภายในโรงงานทั้งหมดว่าแข็งแรงปลอดภัยหรือไม่อุตสาหกรรมจังหวัดระยองสั่งให้ซินเขอหยวนสตีลหยุดประกอบกิจการเป็นระยะเวลา สามสิบ วันต้องแก้ไขข้อสั่งตามข้อสั่งการที่ว่านะครับรวมถึงแก้ไขสิ่งแวดล้อมภายในโรงงานทั้งหมดต้องมีวิศวกรเฉพาะด้านรับรองแจ้งให้อุตสาหกรรมจังหวัดระยองร่วมตรวจสอบให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยก่อนจึงจะมีการพิจารณาอนุญาตให้ประกอบกิจการอีกครั้งหนึ่ง นางสาวทิติพัฒน์บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับสำนักงานสมอเนี่ยได้ตรวจสอบสายการผลิต และผลิตภัณฑ์เหล็กของบริษัทนี้ด้วยพบว่าผู้ประกอบการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของสมอ มีการซื้อวัตถุดิบจากผู้ขายที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอยู่ในระบบทะเบียนของบริษัทไม่กำหนดเกณฑ์ตัดสินความสามารถของผู้ขายวัตถุดิบกำหนดเกณฑ์การตัดสินทางเคมีไม่สอดคล้องกับมาตรฐานที่มอกกำหนดนะครับก็มีการสั่งการให้แก้ไขปรับปรุงภายใน สิบห้า วันหากไม่แจ้งกลับมาจะถูกพักใช้ใบอนุญาตประกอบการต่อไปสมอเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์เหล็กไปตรวจสอบพบว่านะครับเอ่อบอกว่าเป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์หรือไม่ด้วย คาดว่าจะได้ผลในการตรวจสอบในสัปดาห์หน้าหากพบว่าไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนั้นจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับโรงงานนี้ต่อไปครับ
ครับ